สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ 16 เดือน 8 2566 นะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะมานำเสนอแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ แล้วก็ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะในงวดที่ผ่านมานะคะท่านใดมารับชมน้องแอดยินดีด้วยนะคะก็เข้าวิ่งรูดที่4ไปนะคะในตารางแตก4ตัวนะคะพี่ๆเนาะผลที่ออกในงวดที่ผ่านมานะคะ4 7433นะคะพี่ๆ7433นะคะตารางน้องแอดแตก4ตัวนะคะก็ยินดีนะคะอย่าลืมจับคู่จับวินในตารางได้นะคะ แล้วก็วิ่งรูดเม็ดเดียวที่4นะคะก็ยินดีกับทุกท่านนะคะท่านใดที่มารับชมในงวดที่แล้วมาทั้งชุดโค้งสุดท้ายแล้วก็สูตร1เม็ดเดียวนะคะท่านใดชื่นชอบก็ฝากเข้ามารับชมแล้วก็ดูโฆษณานะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะพี่ๆเนาะถ้ามีเสียงแทรกแล้วก็เสียงดังนะคะพี่ๆเนาะน้องแอดขออภัยด้วยนะคะในวันนี้นะคะเด่นที่8กับ4นะคะพี่ๆเด่นที่8กับ4นะคะวันนี้เนาะ เด่นที่8กับ4ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆน้องแอดเขียนซ้ำเนาะ แต่ตัวที่น้องแอดจะวิ่งรูดให้ในวันนี้นะคะน้องแอดวิ่งรูดที่ วันนี้นะคะวิ่งรูดที่4นะคะพี่ๆน้องแอดชอบ4นะคะ ท่านใดไม่ชอบ4ก็เอา8นะคะคิดว่า4น่าจะไหลนะคะพี่ๆก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะวันนี้ก็ตรงกับวันพระนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะขอให้สูตรเดินดีเดินต่อเนื่องนะคะพี่ๆเนาะ ในตารางนะคะตารางวันนี้มี4มี8มี3มี0แล้วก็มี2มี1นะคะพี่ๆจับคู่จับวินกันได้นะคะ เด่นก็เด่นที่4กับ8ในตาราง คู่แรกนะคะ48 43 41 40 42นะคะพี่ๆในสูตรนี้ อย่าลืมนะคะจับคู่จับวินในตารางได้นะคะแล้วก็ตัวเน้น40 41 42 43 48ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆปังๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ